สวัสดีค่ะ หนาวพี่น้องหนาว ประเทศ Norway นะคะ ติดลบแล้วพี่น้องติดลบ ติดลบ4องศาเลยพี่น้องเอ้ย นะคะ ปีนี้หนาวกว่าทุกปีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มือเย็นเป่ามือเอา <laughs> ต้องได้เป่ามือนะคะ ต้องได้เป่ามือนะคะ คุณป๋านะคะ โชเฟอร์กับพ่อโชเฟอร์เนาะ บ่ให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขี้มูกขี้ตาออกแล้วพี่น้อง ดูนะคะ กำลังสิแม่ ลันนิ่งแม่สันนิ่งว่าที่เพิ่นว่า <laughs> โอ้พี่น้องแต่งตัวเริ่มจะบ่ได้สวยงามเลยพี่น้อง เริ่มจะไปแบบ ลื่นน้ำแข็งก็ลื่นนะคะค่อยๆย่างค่อยๆย่าง เสื้อผ้าก็ใส่บ่ต่ำกว่า3ชุดพี่น้อง ชุดนอกชุดในชุดกันหนาว โอ้ย ถ่ายวิดีโอ บอกว่า มาดามสิมีรายได้แล้วพี่น้องสิมีรายได้จากวิดีโอแล้ว YouTube แล้วพะนะว่าให้ถ่ายมือละ3วินาที3นาทีพี่น้องให้ถ่ายมือละ3นาที สิสร้างรายได้พะนะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดกันดอก เริ่มจากวันที่15ตุลาพี่น้อง ให้ถ่ายซุมื้อซุมื้อช็อตสั้นๆนะจ๊ะช็อตสั้นๆนะคะ บอกว่า3นาทีพะนะพี่น้อง จากนาทีเหลือเกินกับบ่ได้พี่น้องเกินกับเหย้าไป เกินกับเหย้าไปหาเอา3วิพะนะพี่น้อง3นาทีพะนะ มันอันงงให้หลงสาว <laughs> เพื่อพี่น้องพุ่นล่ะ แต่งามงาม งามแต่หนาวพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงามงามโพด เบิ่งหญ้าดินี่หญ้าข้างทางนี่พี่น้องเป็นประมาณใด ข้างทางแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มาประเทศไทยเด้อ ประเทศไทยฮ้อนๆใส่เสื้อมักกะแลงนังกินตำบักหุ่งกินปลาแดกบองกับเมี่ยงมักมี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยความสุขคัก เดี๋ยวเบิ่ง4องศานะคะมินุษนะคะติดลบพี่น้องติดลบ อันนี้เพิ่งได้2นาทีนะคะ สิเข้าในเมืองพี่น้องไปจ่ายกับเขาก่อน จ่ายคุณป๋าก่อนนะทุกนั้นทักชายละฮัน อีดาคุณป๋าก็โกแลกเกตนะคะไปหาหมออีกแล้วนะคะเพื่อนๆเอ้ย โอเคนะคะ 3 นาทีแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่กดติดตามให้นะคะ ช่องมาดามWanลั่นลาสารคาม in Norway นะคะเพื่อนๆ 3 นาทีแล้วนะคะ บ๊ายบาย เขาบอกว่าให้ได้ 3 นาทีนะคะ ทุกวันนะคะเพื่อนๆ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย